อยู่
ไม่ใช่ นี่นี่เกาะอยู่ตรงขอบแก้ว
อายุ
นั่นแหละ
แก้วน้ำเนี่ย
มีเก้าอี้ทันตกรรมพิเศษสำหรับ
ด้านในอ่ะ
อืม
วิจัยทาง
สงสัยมันมากินน้ำขิง
น้ำลายเทียมและยาทาแผลในช่องปาก
มันจะกินน้ำมัน
ไหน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 อยู่ตรงขอบแก้วไงนี่นี่หันมาดูเห็นไหม
ชะลอโครงการส่งเสริมสุขภาพกายภาพบำบัดธารา
ยุงอยู่ตรงขอบ
เดี๋ยวจุดยาลงดีกว่า
กิจกรรมฟื้นฟูสุขภาพผู้สูงอายุ
ไม่ใช่ไม่ต้องจุดหรอกนี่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 
มีโรงแรมส่งเสริมสุขภาพภายใต้การดูแลของนักกายภาพบำบัดอาทิ
มันเกาะอยู่ตรงขอบแก้วพ่อนี่ไง
อืม
line dance sunshine dance Healthy Me พิลาทิสโยคะและคลาสการออกกำลังกระตุ้น
นี่นี่นี่ นี่นี่ เห็นไหมเห็นไหมนี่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  นี่
ตัว
นี่
สมอง
เล็กเหรอ
นี่นี่
เพื่อชะลอความเสื่อม
ยุง
โดยศูนย์เปิดให้บริการทุก
ตัวเล็ก
นี่
วัน
นี่ไง
อืม
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเช็ดเช็ดก่อน
ปิดเก็บไว้
สยามบรมราชกุมารี ทรง
แล้ว
เดี๋ยวเช็ดตรงนี้ก่อนมันมียุงมันมีไอ้นี่
ปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดตาก
ไม่ใช่ยุง
วันนี้เวลาสิบห้านาฬิกาสิบเอ็ดนาที
ยุงมันยุงยุง
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ยุงจริงๆมันมาเกาะอยู่ขอบแก้วพ่อ
มันก็บินไปนะแต่
เสด็จพระราชดำเนินไปยังเจดีย์พระธาตุดอยผาแดง
ในที่นอนก็มี
อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ที่นอนนั่นก็มี
ทรงวางพวงมาลัย บูชาพระพุทธสิรินาคมุนินทร์ ซึ่งสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ตามเจตนารมณ์ของวัดดอนเมือง และชุมชนสามตำบลโดยรอบโครงการเหมืองผาแดง ประกอบด้วยตำบลพระธาตุผาแดงตำบลแม่แต
สวัสดีค่ะ
และตำบลแม่กุ เพื่อเป็นพุทธบูชา เป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนอีกทั้งเพื่อเป็นการรำลึก
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจคุณตานะคะขอบคุณมากค่ะ
ถึงเจดีย์องค์เดิมซึ่งได้ย้ายไปตั้งอยู่ที่หมู่บ้านคุ้งพิบาล ตำบลพระธาตุผาแดง ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังแปลงรวบรวมพันธุ์กล้วยไม้ ทรงติดตามการดำเนินงานรวบรวมพันธุ์กล้วยไม้ผืนป่าตะวันตก กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ดำเนินการตามแนวทางการพัฒนาพื้นที่เหมือง โดยจัดตั้งศูนย์อบรมสัมมนาด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ
จะไปแปรงฟันแล้วเหรอ
รวมทั้งศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้ป่าและพันธุ์ไม้ท้องถิ่นหายากพืชล้มลุก ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดโครงการฝึกอบรมด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
คุณตาจะไปแปรงฟันแล้ว
ให้กับเยาวชน และโครงการฝึกอบรมการขยายพันธุ์และการอนุรักษ์พันธุกรรมกล้วยไม้ป่าแก่เยาวชน และประชาชนรอบพื้นที่โครงการ มีโรงเรียนกล้วยไม้สี่โรงเรียน รวบรวมกล้วยไม้จากผืนป่าตะวันตกจำนวน หกสิบห้า สกุล สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ชนิด พืชล้มลุกจำนวน สามสิบ สกุล เจ็ดสิบหก ชนิด และดำเนินการเลี้ยงเพาะเลี้ยงสู่ธรรมชาติ
อ่ะ ไปไม่ไหวไปไม่ไหวอ่ะมันติดติดอันนี้ป่ะ
เป็นแหล่งขยายพันธุ์ตามธรรมชาติในบริเวณพื้นที่โครงการและพื้นที่ข้างเคียง
ติดมาไอ้ผ้านี้ป่ะ
ซึ่ง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขยับให้ติดผ้าถูพื้นเออผ้าเช็ดเท้า
พัฒนาเป็นศูนย์กลางการขยายพันธุ์กล้วยไม้และพืชอื่นๆ โดยการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเพื่อสนับสนุนเครือข่ายที่ผ่านการอบรมและผู้สนใจทั่วไปได้นำเนื้อเยื่อของกล้วยไม้ไปเพาะเลี้ยงเป็นอาชีพสร้างรายได้
อ่ะ มามา
ทั้งเป็นตัวกลางประสานการสร้างเครือข่ายจากภาคเอกชน
คุณตาจะไปแปรงฟันนะคะ
ในการจำหน่ายทั้งช่องทางออนไลน์และการส่งออก สู่ประเทศเพื่อนบ้าน ส่วนที่เรือนรวบรวมพันไม้พระราชทานมีการดำเนินโครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการอนุรักษ์และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดตากโดยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตามที่นายประสานสารสินประธานกรรมการบริษัทผาแดงอินดัสทรีจำกัดมหาชนมีหนังสือกราบบังคมทูลกรณีบริษัทผาแดงอินดัสทรีจำกัดมหาชนจะยุติการทำเหมืองแร่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และพัฒนาพื้นที่ให้เป็นศูนย์การพัฒนาและแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติ
โอ้ยเสียงอะไร
โดยในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เสียงอะไร เสียงรองเท้าแตะ นั่นแหละคู่ที่เขียวแหละถูกแล้ว
มีพระราชดำริให้รวบรวมพันไม้
คู่คู่นี้
และจัดทำสวนพฤกษศาสตร์ฟื้นฟูป่าต้นน้ำลำธารและสภาพดินที่เสื่อมโทรมสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนเป็นผู้รักษาป่าและอยู่กับป่าอย่างกลมกลืนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง
ไม่ใช่คู่นี้ไม่ใช่
ทั้งยังมีความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆอาทิกรมป่าไม้
คุณตาจะเข้าห้องน้ำนะคะ
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช และกรมพัฒนาที่ดิน ร่วมกันสำรวจรวบรวมและขยายพันธุ์ไม้ในพื้นที่โครงการ ตลอดจนอนุรักษ์บำรุงรักษาและดูแลทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่เพื่อให้เป็นศูนย์กลางทางวิชาการและศูนย์ฝึกอบรมเผยแพร่องค์ความรู้ด้านพฤกษศาสตร์ การพัฒนาพื้นที่กิจกรรมเหมืองแร่สังกะสีเดิมตลอดจนการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ให้กับเด็กเยาวชนเพื่อที่ศึกษา
สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้าร่วมชมและยังอยู่ให้กำลังใจคุณตานะคะ
ด้านการบริหารจัดการและการมีส่วนร่วมได้ก่อสร้างโครงสร้างและสาธารณูปโภคพื้นฐานต่างๆอาทิ
คุณตาเข้าห้องน้ำ
ไฟฟ้าประปาและระบบบำบัดน้ำเสีย ปรับปรุงดูแลโรงเรือนกล้วยไม้และภูมิทัศน์โดยกรมโยธาธิการและผังเมือง ส่วนการขุด